สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมมื้อนี้ คือเก่าแล้วครับ
มื้อนี้ไปจิต บ่เทศมังทั้ง ดูมังครับบ่สายงี้บ่ละมื้อนี้
หมายไหมครับมื้อนี้
มองไม้ไปมองไม้
สาไงสาเก่าแล้วครับ
นี่มองเก่าบ่ใส่แล้วมันจิตเลย
ครับผมเปียครับมือเบื่อในปลาเข็งน้อยง่ายเลย
อย่าอย่าไปเรื่อยบ่นี่
ครับ
นี่ ไปบ่นี่
อุปกรณ์ วิ่งเก่าแล้วครับ
อืมไป
พุ่นพุ่น
ไปไหนนะ
พุ่น พุ่นเบ็ดอะ
ไปบ้างไหนนะ
พุ่นพุ่นล่ะมุยมุยอยู่น่ะ
ไปไหน ไป
เอาเอาเอาพี่น้องผม
มันยังยังยัง
นกไก่นะ
ฮะ
พี่น้อง
ไปทางทางไหนเนี่ย
นี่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 พุ่นล่ะโอ้ โอ้
เอาวิ่งเยอะวิ่งตรงนี้เลย
วิ่งมาไผจิตตักนะ ผมได้ยกเบ็ดขึ้น ปลาดุกกับช่องเนี่ย มึบมึบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้หมอแบกกัน
โอ้ โอ้บักดุกไงบักดุกไง นี่นี่
เฮ้ยปลาอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่นี่เห็นต้นหวดนี่
เอ๊ะ
นี่เอาเอาส่วนส่วน ลงลงไปส่วนลงไปส่วน ส่วนน้ำตำส่วนน้ำตำโอ้ยมันที่ขาดที่ขาด ส่วนส่วนส่วนลงเลยส่วนลง
เสียงว่างเสียงว่างอยู่เนี่ย
เอาเอาส่วนเลยส่วนเลยเร็วเร็วตักเลย เอา
ไปเดี๋ยวไป โอ้ราคาถูกป่ะเนี่ย
เออ
ตัวเดียวพอคุ้มค่าเนาะ
ยังอุ้ยโอ้ยเบ็ดเดี๋ยวอีกหลายอยู่
เบ็ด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 
โอ้ อุ้ยหุยไงพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
ปลาบึ้งหนีเสียปลาบึ้ง
ใครตัวนี้ไหม
ปล่อยจะเป็นยังไง
เอารถ
ฮะ
กินเบ็ดแล้วเอาเบ็ดแล้ว
ปล่อยจะเป็นยังไง
เอาบ่ปล่อยหลักได้แล้ว ได้กินแล้วครับบัดนี้
บ่ได้ บ่ได้ใครทำอยู่บ่เนี่ย
โอ้พี่น้องเอาถือโชว์กันดู
บ่ได้บ่ได้เอาปล่อยจะเป็นยังไง
บ่ต้องปล่อยดอก
บ่ได้เพียใครไหม
กินเลยมันหลายตัวอยู่
ปลาที่อุ้ยดิเนี่ย
เออ
ที่อุ้ยปะ
บ่ ปลาดุกธรรมดา
ที่ตัวนี้เจ้ปลาเก้าเจ้
เมียน นี่ครับพี่น้อง
โอ้
ควางเบ็ดใจ
ปลาเงี้ยพี่น้องก็เป็นวะ
เออ
บักไงบักไงบักไง
ไปครับ เดี๋ยวขอตัวปลดก่อนนะครับเนาะ ครับผม
โอ้มาดูไงมาคักจริงนะ
ครับผม
แม่ใครก็หมันหมัน
บ่ต่ำก็สองขีดนะครับตัวนี้
หมัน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 มือเนี่ยหมัน
หาตัวโลนะครับใส่ใส่โป่งขีเดียนบ่
มือเนี่ยหมัน บ่บ่ใช่วิ่งเลยฮะ
เอาใส่วิ่งติมันดีไตออกนี่ครับผม เสียดายลงน้ำต่ำนี่
บ่บ่บ่มันตาม มันตำนะ
ลงน้ำต่ำนี่
มันตำมันจะบ่กิ่งออกเสียน
บ่ถือจังสิเอาวิ่งเอาวิ่งคุ้มไว้ นี่ครับผมไป วันนี้ไปยามให้นะบักบัดนี้
เดี๋ยวนะ
ไปครับผม
ทางไหน
ไปครับไปทางนี้ครับ ครับผมไป ให้นะครับบัดนี้ เจ้าที่เป็นได เดี๋ยวมาหลังเลยกะโอ้ย กูโดกิรีอยู่ โอ้โอ้
ปลาไง
โอ้
พอเขาบุญน่ะ
หยังเนาะบัดเนี่ย
ปลาเงี้ยปลาดุกเงี้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ลุกอีกแล้ว ไงครับ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวจะหัวกันปลาดุกเงี้ยเต้นไหม
มันที่รุดที่รุดที่รุด
เห็นปะ มันปลาดุกปะ
ปลาดุก
ฮะ เห็นปะ
ปลาดุกไงครับผม
นี่บ้านตัวนี้บ้าน
สองตัวเลยมือนี่
ใจหมันก็หมันก็หาเขาไหมปลาดุกเนี่ยไม่อยู่วันนี้นี่ไหม
ส่วนเลยส่วนเลยอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถกเกิดกัน
ค่อยๆเด้อส่วนต่ำๆเด้อตัวนี้ โอ้มันมัน ส่วนต่ำๆเลยต่ำกว่านี้ต่ำกว่านี้เข้าไปโอเคถอด
เดี๋ยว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 
โอ้โอ้
ดึงดึงเขาออกกันนะเขาอ่ะ
ดึงดึงก็เขาออกแล้วถอดเบ็ดแล้ว
ดึง
ค่อยๆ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 เออเออเอาเข้าเบ็ดเอาเออวาง อืม
โอ้
บาทนี่
มันมันตัวนี้บ้านกูบ้านบ้านนี่เที่ยกันเนื้อ
เออ
บ้านนี่กูยางบุญเนี่ยเนื้อ
เมียน ฮะ
เดี๋ยวกูยุ่งกบกันกระโดดมันมาเสียงดัง
โอ้ แต้มสองครับอันนี้แต้มแรก แต้มสอง ปลาดุกแม่ใครอีกแล้ว
มัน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 ครับ
หมันคักมือนี่
ไอ้ภาพสองนี่หมดนี่
โอ้
เนี่ย
ส่วนเอาโชว์มันก็ได้นี่แต้มแรกครับผม
ตัวที่สองอยู่เนี่ย
นี่แต้มสองเอา โชว์มันก็ดู ไข่เต็มท้องปุ่งอยู่ครับ
โอ้ ปลาดุกเก้างี้ไหม ตัวนี้งามมาตัวไหนปลาดุกนี่
โอ้
ทำกันปะ
ซ้ำกันตัวนี้ใหญ่กว่า
เนี่ยปะ
แมนตัวนี้ออกมาให้นะอ้วนกว่า
ใครสิเนี่ย
แมนครับ
ใครไปบ่
ตัวนี้มันบ่แมนไข่ละนี่ เออของแท้
โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ยว่าเบิ้งพี่น้องเอ้ย ไว้จิตกับวินเนี่ยยามเบ็ดได้ปลาดุกใหญ่บ่ด่ะ ว่านัวจิ้มบ่ด่ะเดี๋ยวพวกเล่นหางอ่ะ
อืม
แดงน้องแดงแดงน้องน้องแดงแดงแดง
ครับผม
แดงแดง
ไปครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะหาตัวอื่นถือมันสิหลุดครับผม ขออภัยน้ำปลดปลดก่อนครับ ยามกันตัว หลังจากที่ได้สองตัว หมักงี้ครับเนาะ เบ็ดกระเลียอีก หลายหลังอยู่หรอกครับ พยายามรุ่นน้ำกัน ว่า ที่เป็นได นะครับเนาะ โอ้อันนี้กับมือปุ๊บแล้วเนี่ยนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปัดตัว แม่นนี่ยังไงนี่ดุกอีกเตี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปกัน เดี๋ยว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 กูใช้มือว่าว่าว่าเอา
มือมือปีกได้วะเนี่ย สามนะครับผม เมื่อกี้ถอยให้ เอาเอา แม่นหยังน้อยฮีเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปถอดเบรกกัน ค่อยค่อยค่อยถอดกัน
โอ้ดุกอีกแล้วดุกอีกแล้วส่วนเลยเนี่ย
เดี๋ยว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 กูตักกัน เดี๋ยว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 เอาขึ้นมา
เอาเอา เอาตักตักตักค่อยๆตัก
เอาเอาขึ้นมาเลย
เออ โอ้ สามครับ
นี่
แม่
หมันมือหมันมือนี้หมันหมันมือหมันนะ ขอเขามุนนี่ขอเขา
เออ
โอ
แมง้ โว้โว้โว้
สามมันตัวนี้มึงมันเนี่ยตัวนี้ตัวนี้นี่มันเนี่ย
เอ้ย ลูกเก้าสามเต็ม
โอ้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  โอ้พี่น้องไอ้บุดุกดำไงพวกตัวนี้สีดำพวกน่ะบักดำหมอกไงวะหนวดจิ้มบักหนวดจิ้มเนี่ยมึงหนึ่งหนวดจิ้มเนี่ย
เออ เอ้ย
เว้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันนี่มันก็มันเนี่ยมึงเนี่ย
เว้ย มันครับ
บักสามแต้มบักไงพวกนะครับพี่น้องเอ้ย้
เว ย
ท่านผู้ชมไม่พวกน่ะเบิ่งพวกน่ะเห็นเห็นหางแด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 งอยู่พวกน่ะหนวดจิ้มพวกน่ะโอ
ครับ ครับผม้
มันนี่มัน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 
มันครับผม
พี่น้องเอ้ยพี่นี่พี่น้องมันพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันเนี่ยเพิ่นจิตมายามเบ็ดกับด่านเนี่ยปลาดุกใหญ่สามตัวพวกน่ะ
ของ ครับผม
โอ้
สุดยอด
สุดยอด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 แถมก้อย
ครับผม ของแท้
โอ้
แก้วแก้ว ขออนุญาตปลดปิดแล้วครับบึ้งกันไกลๆสวยๆวางลงพื้นมันก็ดูครับ
ออกข้าววันนี้ออกทีวีวันนี้
โอ้
สามจะหายได้นี่ก็ง่ายนี่ก็ง่ายมันเนี่ย
อืม โอ้ยมีแต่ปลาเดียวล้วนๆเลย
เบ็ดที่เบอร์ที่แปดมันก็เบ็ดมันเบ็ด
ครับผม
เบ็ดเบอร์ที่แปดนี่เนี่ยเบ็ดอะ
ครับครับ
เบ็ดเบ็ดเบ็ดเบอร์ที่แปดอันนี้คันเบ็ดบักง่ายเนี่ย
ครับผม
แต่มันมั่วน้อยไม่กินหะ
บ่ได้กินครับ
ฮะ
บ่ได้กินครับ
แต่เบ็ดมั่วน้อย
เอาขออนุญาตปลดครับผม
เรียบร้อย
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ
อ่ะครับผมเนาะ
ครับไป หลังนี้ดีดขึ้นไปเขาครับผมเดี๋ยว ขอ เปลี่ยนเงียนะครับเนาะ ครับผม มา โอ้หลังนี้ไม่หลังนี่
ปลาเต้มันกินไหม
โอ้ยคันเบ็ดเปียกๆอยู่พี่น้อง
ไม่กินเลย
ผัดบ่มีหยัง มันดีหลุดมาหันคือไอ้บ่ตุ่มๆมาหัน
เดี๋ยวกูว่าเสียงว่าดีตรงนั้นเดี๋ยว
ว้าย
เดี๋ยวกูว่าปลาดินเดี๋ยวกูว่าคนเดียวก้อยหญ้าพูดอะบวชพูดอะ พูดอะ
จังกลับมาเสียบครับ
เดี๋ยวก้อยหญ้ากูว่าปลาดินที่ไอ้ดินปลาดินเดี๋ยวเอาตัวพุ่นที่ดินเนี่ย
จังกลับมาเสียบ ครับผม
แม่นว่าแม่นี่เต้นไหม
แมนย่านแมน
คือพุ่นที่
จังกลับมาเสียบ
นี่
ครับเนาะ
จำมัน
ครับผม
จำมันนี่
พูดละพ้อยกิจ เฮ็ดหยังหดต้นไม้ครับผม ออกมานะเห็นต้นไม้เหี่ยว นะครับเนาะหดประคงครับผม
มันกินหมากเนาะ
ครับ พุ่นต้นพุ่นได้เป็นหมากครับผม พุ่นต้นอยู่ในโปรไฟล์คลิปโอ้เท่าแล้วครับต้นนี้ แต่ว่ากับบ่ตายเทียนะครับเนาะเป็นหน่วยให้ได้กินตลอดครับ
เราโยมไปหาห้องไป
ฮะ
หาห้องว่าเนี่ย
ครับผมนี่พ้อยกิจหดหยัง นี่แหละครับผม น้ำเนาะครับเนาะ พอกิจหดหดย้ำเมื่อคืนครับผมนี่ก็ กะเพราแดง ผมมาช้ำไปแล้วครับนี่ กะเพราปลาอันนี้บักพริกนะครับบักพริก บักฮุ้งตะไคร้ อีตูนะครับเนาะ นี่ก็บักเขียบครับผมบักเขียบน้อยๆยำๆพี่น้อง พูน พูนล่ะเขียบ พูนล่ะมีแต่น้อยบักเขียบพูนล่ะ กินบ่วัดเจนไหนยังกี่กินเบิดพูนล่ะครับผม
เห็นน่ะ เอามาตายเห็นน่ะ
พูน
เงี้ยเกินเนี่ย
ว้ายพูนล่ะ
กคุณเลยกคุณไหม
กกพุ่นอีกพุ่นน่ะ มีอยู่สิบกว่าต้นครับผมเห็นไหนจะกินเบิดปลาเขียบอ่ะ
ยังอีเดียวเนี่ยมาทุกคนเดียวเนี่ย
เบิ้งแต่ละเนี่ย แสงเดียวเนี่ย อันนี้ครับหดต้นไม้ ต้นไหลไปนะครับเนาะ พอได้ เห็ดไห้เห็ดนาผักอีตู้ผักพริกบักเขีย ใส่อยู่ใส่แกงครับ แมงมุมครับผม ครับผมไป่ะ อันนี้เบิ้งครับผมผลงาน ผลงานเขา นี่ครับผม ปลาดุกสามตัว เจ้าเจ้าหนวดจิ้ม นะครับเนาะ
โอ้
หนวดจิ้ม
ปลาไหมตัวนี้คือขดแต่ตัวนี้
โอ้ไงครับ
ฮะมันขดนี่เหรอวะ
จัก
ฮะ
จัก ไงครับมีแต่บักโอ้แปดโลโลเลยครับมือนี่
โอ้
สามตัวโลครับผม
ตัวนี้คือดำนี่แต่เนี่ย
นี่ครับ
ดำมันเกลืออยู่ตัวนี้ ปลาน้าปลาคนเดียงที่เวงนะ
ปลาน้าแหละครับนี่
แม่นบ่
ปลาน้าแห่งเก่าใหญ่นะครับเนาะ
โอ
ครับผม
้
ครับพอยังจิตหมานมือนี่หมาน
เบ็ดเบอร์ที่แปดเบ็ดไปกินหมานครับหมานแน่
ดีใจหลายครับผม
โอ้ ครับครับครับ
ครับจังไหน เอามานี่ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม มองกล้องนะครับ
ผมขอฝากกันเด้อ
ครับผม
ขอฝากนี่ก็
ช่องชีวิตแบบคนอีสานครับผม
ช่องที่ช่องชีวิตของคนอีสานนะครับเด้อ
ครับ
เขาฝากเนี่ยฝากตัวนะฝากเบิ้งไปจิตแฟนนั้น
ครับผม
กับวินเนอร์เบิ้งไปได้นั้นทั้งทีตั้งบ่ต้องเบี้ยไปจิตหัวหยองดอก
ครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ
เบิ้งไปเรื่อย
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ที่ยังให้การติดตามรับชมเฮามาโดยตลอดละครับ
ครับผม
นี่ครับผมมื้อนี้ก็ได้ผลงานมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ
ปลาดุกไงสามตัว
สามตัวครับผม
โอ้กว่าบุญนี่
ครับผม
เออเพื่อปลาดุกไงโอ้ย
ครับจังไหนมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับนี่ครับผมผลงานกดไลค์นะครับมากดยกโป้นะ
ยกโป้แถมก้อยครับ
ว้า
กดไลค์กดแชร์ครับเด้อไว้จิตไว้จิตของหยองเลยนะ
ครับผมสุดยอดครับ ยกโป้แค่นึงครับผม
ยกโป้แถมก้อยครับผม
เออยกโป้แถมก้อยครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผลงานผลงานครับ